นายวิรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยปฏิบัติงาน ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ และข้าราชการท้องถิ่นโดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมพิธีณสนามหญ้า หน้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง โดยผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ถวายเครื่องสักการะ ผ่านพุ่มทอง ผ่านพุ่มเงิน และเปิดกรวยดอกไม้สด และกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา ถวายความเคารพและลงนามในสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล
ครับในเช้านี้ก็เป็น งานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินี ซึ่ง ทางท่าเรือแหลมฉบังก็จัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ที่ผ่านมา ก็เป็นเวลาติดต่อกันทุกปีไม่มีเว้นนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็เชิญหัวหน้าส่วนราชการพนักงานส่วนราชการต่างๆ ภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนโดยรอบนะครับ มา ทำพิธีนะครับถวายกับ สมเด็จพระราชินีนะครับ เพื่อให้รู้ว่าปวงชนชาวไทยแล้วก็ในส่วนของพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ส่วนราชการภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนโดยรอบมีความจงรักภักดีของสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งวันนี้เองก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆส่วนหลายๆคนก็ มากันด้วยความเต็มใจนะครับ แล้วก็เบิกบานใจนะครับ ในส่วนนี้ท่าเรือแหลมฉบังเองก็ต้องขอขอบคุณ ทางส่วนของผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง หัวหน้าส่วนราชการที่นำพนักงานมาแล้วก็ภาคเอกชนรวมถึงชุมชนโดยรอบนะครับ